ค่ะ มื้อนี้ yaiban พาพี่น้องมาเบิ่งประเพณีของอั่นหมู่บ้าน yaiban เนาะค่ะเนาะอุ้ยอยากหยอกบ่เอาเอาดู <laughs> มานี่นี่อันประเพณีอันถ้าออกพรรษาก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะอยู่บ้านอันเพื่อนๆมีบ่ก็บ่รู้แต่ว่าบ้าน yaiban เฮ็ดเนาะค่ะนี่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดฮ้านให้อัน มาบูชามาอันไต้ไต้ปันทีปเนาะอยู่บ้านเอิ้นไต้ปันทีปเนาะเอิ้นไต้ปันทีปเด้อเนาะใหญ่เนาะไต้ปันธูปปันทีปนี่นี่มาบูชา
เจ้าสุบานตัว
อยู่บ้านอื่นสิมีบ่ก็แต่ละหมู่บ้านสิบ่คือกัน อันภาคอีสานคือกันอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่คือกันเด้คิดว่าแต่บุญข้าวสากบางบ้านก็มีเด้อยู่กสิณยังบ่มีเด้บ่โฮมแหมแต่ว่าไปวัดอยู่แต่ว่าบ่โฮมคือจังอันบ้านอันเฮาอะนะบ่โฮมคือบ้าน yaiban เอาอะไรครับไม่มีอะไรลูกไปหาคุณยายเลยไป นี่นี่บ้านนี้อันสิเฮ็ดสิเฮ็ดเป็นฮ้านจังซี่ค่ะเอาก้านกล้วยมาเฮ็ดเนาะสี่ต้นต้นกล้วยมาเฮ็ดแล้วก็มีอ้อยก็เอามาใส่มีอันมีม่านข้าวก็เอามาใส่ได้มาบูชาเพิ่นเอิ้นมาบูชาเนาะค่ะมาใส่ไว้ให้เป็นฮ้านแบบนี้คนก็มาไต้ปันทีปมาบูชาขอพรออกพรรษาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดไว้ทุกปีทุกปีก็สิไต้อยู่สามมื้อมื้อวานนี้แล้วก็มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นสามมื้อก็สิเฮ็ดอยู่อยู่ทุกปีทุกปีมันเป็นประเพณีของหมู่บ้านค่ะแต่ว่าบ้านอื่นก็อาจสิเฮ็ดคือกันแต่แต่บางหมู่บ้านก็สิบ่คือเนาะแล้วแต่แล้วแต่สถานที่อั่นภูมิบ้านไผมันเนาะค่ะบางหม้องอีสานคือกันอยู่แต่ก็บ่เฮ็ดคือกันนี่ก็สิประดับไว้เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆค่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายขอแต่ว่าไต้ได้จั่งซี้นะไต้เทียนไต้ธูปได้จั่งซี้นะเพิ่นเอิ้นไต้ปันทีปเนาะไต้ปันธูปปันทีปคำคำบูชาก็มีเดะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้คำบูชาเพิ่นสิว่าอั่น yaiban ก็จำได้เล็กน้อยสาธุสาธุสาธุผู้ข้าเก็บดอกไม้มาบูชาพระเจ้าแก้วผู้ข้าบูชาแล้วผู้ข้าปรารถนาเอาขอให้เลาคิงกลมดังท่อนกล้วยมือสวยดังเทียน <laughs> หยังได้ส่ำนี้จำได้ส่ำนี้ที่แม่เว้าให้ฟังจำบ่ได้อีก <laughs> อ่าเพิ่นก็สิมาไต้แต่ว่าข้าวแลงมาไต้บ่ค่อยได้เด็กน้อยมันจูดอันนั้นโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแต่ว่าทุกมื้อก็ยังห่างกว่าแต่กี้อยู่เนาะแต่กี้จูดใส่กัน <laughs> ดึกมาใส่เฮาพุ่น <laughs> เด็กน้อย
มาจูดตะเวนอยู่นี่ก็ได้
นี่ แม่นเฮาก็มาไต้แล้วก็ไต้ไต้แล้วไต้อีกมื้อเช้าก็ไต้แล้วแต่ว่าก็สิไต้อีกอยู่ <laughs> อืมมายามใดก็ไต้ยามนั้นไต้เลยบูชาเลยเพราะว่าเฮาบูยามใดก็ได้อืมค่ะเอาเอาอันเอาเอาห้าดอกหรือว่าเอาหืมนี่อยู่อยู่หลังเก่านี่แม่นอยู่หลังเก่านี่อยู่ข้างล่างหั่นน่ะ
อันไปจะปัดปลามาแล้วล่ะ
อันนี้แต่มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ไปตักบาตรเทโวนำเพิ่นอยู่เพราะว่าอันกันอันบุญคุณพากันอยู่นี่เนาะก็ให้แต่ลูกไป
ไม่ได้ไปคือกันนะ
อืมให้แต่ลูกไป
กันอยู่นี่ก็อยู่นี่แหละ
แม่นบุญคุณอยู่นี่บุญคุณอันกระดูกอิหยังเพิ่นก็อยู่นี่แหมเฮาก็ได้เข้าไปไหว้ไปกราบดูกราบหยังเพิ่นนี่
ได้ยินแต่พ่อใหญ่อุ่นมีว่าสิปาวัดไปจังได
บ่ได้ไปแล้วบ่ได้ไปจักปีให้แต่ลูกไปเอา
บ่บักเพิดไปบักเพิดไป
อืมเฮาก็ไปผู้หนึงก็ได้อยู่บ่เป็นหยัง
ไปบักเพิดไปออกพรรษา ก็พ่อใหญ่ตัน
แม่น ไปไสก็ได้เบิดได้บุญเบิดนั่นล่ะ
เฮาอันอยู่น้ำเพิ่น
ตักบาตรเทโวนั่น อันปีใหม่เฮาก็สิได้ตักอีกอยู่ดอกบ้านเฮาก็สิเฮ็ดอีกอยู่
อยู่อั่นอยู่น้ำปู
ตักบาตรอันข้าวสารอาหารแห้งอะแหม
หลายปีแล้ว อยู่น้ำเพิ่น
มันก็อยู่นำอันหลวงปู่ซาเตียน อืม อันนี้มาแข็งแต่เฮ็ดจังไดนะ จ้ะสาธุขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขออกพรรษาแล้วก็ให้คุ้มครองให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ตลอดจนครอบครัว ปู่ทุกคน สาธุสาธุ นี่ล่ะค่ะประเพณีของบ้านยายบันก็สิอยู่ประมาณนี้ เฮ็ดตามฤกษ์บ้าน แต่สมัยอันเป็นเด็กน้อยเท่าอยู่นี่เนาะก็เห็นเฮ็ดจังซี่ตลอด ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณกำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี และเพื่อนๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ